สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ฉันก็จะพาทุกคนมาชมโชว์รูม Leapmotor ตรงลาดพร้าว103นะจ๊ะ อ่ะ ตามฉันมาเลยจ้า อ่ะ แนะนำรู้จักก่อนเลยตาเจมส์จ้ะตาน้องจ้ะ ลุงศักดิ์จ้า แล้วก็ลุงต้นจ้า เขาให้บริการทุกคนได้ทุกวันนะจ๊ะ สนใจ test drive ก็เชิญได้เลยจ้า
ตามมาชมสีรถกันต่อเลยจ้า สีรถก็มีทั้งหมด 5 สีแต่มีโชว์มา 4 สีนะจ๊ะ ก็มีสีเทานม สีเขียว สีขาว แล้วก็สีเทาเข้มนะคะ สีดำมีในสต็อกจ้า แล้วก็ตามมาด้วยห้องน้ำนะคะ5สอถูกหลักอนามัยแน่นอนแบ่งแยกชายหญิงจ้า เดินมาอีกนิดก็จะเจอเลยจ้าศูนย์บริการของเรานะคะ สะอาดมากค่ะ ทุกคนโปร่งโล่งสบายค่ะ ถูกหลักแน่นอนนะจ๊ะ แล้วก็ห้องนี้เลยค่ะ พร้อมส่งมอบแล้วค่ะ ห้องส่งมอบรถยนต์ของเรานะจ๊ะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวติดแอร์ทุกห้อง แล้วก็นี่จ้าซิดแอมและซิดดีม ยินดีให้บริการนะแกพวกเราสาขาลาดพร้าว103ก็เข้ามาดูได้นะจ๊ะ40จ้า40เซลล์ของเราก็ทดลองใช้งานจริงให้ดูไปเลยจ้า ตั้งใจทำงานกันมากนะซิด
คลิปหน้าจะพาไปดูอะไรอย่าลืมติดตามชมกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย